เรือตะกแตน จะถึงนาแล้วใกล้แล้วร้อนอีก ถึงเถียงแล้วนะคะ
กว่าจะลงมาได้เหนื่อยมากเลย
<laughs> เหนื่อยเหรอ เดี๋ยววันหลังเอาไปปล่อยอีกไหมครับเดี๋ยวถามก่อน
ขอไปกินน้ำ
วันหลังเอาไปปล่อยอีกไหมครับ
เอาไปปล่อยอีกครับบ่อที่มีลูกเก้าตัวเนี่ยยังลืมตาไม่ได้แต่เดินได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่เอาไปปล่อยเพราะว่าตัวยังจ่อยอยู่เลยเดี๋ยวเราจะให้อาหารมันก่อนถ้าถ้ามันโตโตแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อย ตอนนี้เรามาถึงนาแล้วนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเดี๋ยวเราจะไปปล่อยอีกเก้าตัวนะครับไปจับหนูกันเลยครับ
ไหน โหมีแต่ตัวใหญ่ๆของเล็กต้าแล้วก็อันนี้นะคะ โอ้ไปเดิน
ทุกคนก็ได้
หนักไหมครับ
ไม่หนักแต่ว่ามันจะทำให้มือเราไม่เจ็บจำได้ไหมตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นที่พวกเราไปทำน้ำสีฟ้า
น้ำสีฟ้านี่ไงตรงนี้แหละค่ะน้ำสีฟ้า
แต่ได้กลายเป็นน้ำ
อันนี้คือ หนักนะคะรอบนี้หนักมีแต่ตัวหนักๆนะคะเดินมาเร็วๆครับ
เป็นอะไรอะ
ไม่อะไรอะ
เป็นอะไรอะอยากเห็น
นี่ดูครับเป็นสีอะไร ไม่เป็นสี
กลายเป็นน้ำเปล่าอีกแล้ว
<laughs> โอ้โห อันนี้คือบ่อน้ำสีฟ้านะคะ
แล้วมันกลับมากลายเป็นน้ำธรรมดาอีกครั้ง
เป็นน้ำขี้ตมนะคะใช่ไหมคะวเล็กต้า
ใช่แต่ตอนนี้ไม่เป็นน้ำเขียวอย่างที่พวกเราเห็นตอนนั้นนะคะเป็นน้ำธรรมดาไปแล้ว
<laughs> อ๋อใช่ อันนี้ก็คือหนู พวกเจ้าจะรอดแล้วนะมีแต่ตัวใหญ่ๆน้ำตรงนี้ใช่ไหมใช่
น้ำมันเยอะกว่าเดิมอ่ะ
ใช่น้ำมันเยอะกว่าเดิม นั่นแหละค่ะที่เราจะไปปล่อยก็คือภูนั้นเลยเดินขึ้นไปตรงนั้นเลยนะคะ
ใช่ตรงตรงที่มีก้อนเมฆที่เหมือนแต่
ใช่ ไปขึ้นไป
รองเท้าเหียบ
รองเท้าเฮีย ไปดีๆอ่าขึ้นไปนะคะ
มันลื่นทำให้รองเท้ามันก็ยังอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเท้าเรา เพราะว่าเท้าเราเนี่ยหนัก
ไปแล้วนะคะคนนั้น
แล้วก็เห็นบันไดทางขึ้น
ครับผมขึ้นไปเลยครับ
จะตกอีก หนูมันทำให้จะตก หรือเปล่านะ
หนูมันดิ้น เอ๊บอ่ะค่อยๆขึ้นไปครับ เอ๊บ
ดูมันอยากออกไปเร็วๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวแกก็ได้ออกแล้วแหละ ไม่ต้องห่วง
อืม
ว้าว ทำไม ตรงนี้ทำไมก้อนหินอันนั้นมันต่อกันเหมือนอิฐเลย
เหมือนอิฐใช่ อันนี้ก็คือธรรมชาติไงคะ ตัวนี้ก็มีน้ำด้วย
วู้ เด่นอีกแล้ว
ดิ้นอีกแล้วเหรอ เราจะขึ้นไปอีกนะคะ ไปถึงฝั่งโน้นแล้วเราก็จะปล่อย สู้ๆ มา พวกเจ้าเป็นไงบ้าง
แต่ก็จะ เป็นไงบ้างเนี่ยมาสู่โรงธรรมชาติครั้งแรก
สุดลมธรรมชาติครั้งแรก ก็เตรียมออกแล้ว อันนี้บ่อนี้มีสอง อันนี้มี
เตรียมตัวเร็ว
อันนี้คอกหนึ่งนะคะ มีสามตัว
เพราะว่ามัน
แล้วก็อันนี้มีกี่ตัวสองตัวนะคะ
สองตัวเพราะว่าตัวใหญ่มาก
ใช่อเล็กต้าดีใจไหมลูกได้ปล่อยหนู
ดีใจครับ แล้วก็จะได้ ได้บุญอีกแล้วแล้วเราก็จะสุขภาพแข็งแรงแล้วเราก็จะไม่ได้ต้องมานาบ่อยๆ
<laughs> ปล่อยแล้วไม่ต้องมานานใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่ต้องดูแลแล้วเนาะ เราก็มีชีวิตที่อิสระหนูก็อิสระเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่แต่คนเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมทีนี้เราจะปล่อยแล้วนะคะ อืมจ้าโอ้โหดูหน้าหนูเตรียมปล่อยสามตัวเลย
ใช่
เอ้ยให้มันนะอ่ะโอเค
ตัวมันออกไปแล้วนั่นน่ะ
เออออกไปเลยออกไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วแล้วก็ไม่กัดเราเหมือนเดิม
เออไม่กัดแล้วจ้าตัวที่สองออกไปเลยจ้า
เพราะว่าเดี๋ยวบ่อนี้มีแต่ตัวผู้นั่นเนี่ย
ใช่
แล้วมันก็ไม่กัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
โอ้โหสวยมาก อย่าไปจับมันนะลูกมันกัดนะอย่าเอามือไปใกล้มันนะนี่ไปแล้วบ่อนี้ไปแล้วค่ะสามตัว นั่นตัวหนึ่ง
บ่อนี้ บ่อนี้ยังไม่ไป
ตัวที่สองตัวที่สามไปแล้วอ่ะ
ครบทุกกรงเลยอ่ะ
ไปทางโน้นจ้ะ ไปผิดทางเพราะแกต้องออกไปทางโน้นโน้น
ออกไปทางนี้
อืมออกไปทางนี้ไปเลย
ด้านหลังอ่ะพวกแกจะมองพวกเราอยู่ทำไม
ใช่ ไม่ต้องมองหรอกไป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 
ไม่รู้ตัวนี้ยังจะมาหาอะไรอีก
ไป ใช่เอาคุณเล็กต้าอย่าไปจับนะ
น้ำด้วย มันคือต้นอะไร
อันนี้คือดอกกระเจียวจ้ะ
ดอกกระเจียว
ใช่ ออกไปสินี่ก็
เป็นดอกกัด
นี่ก็ยังไม่ยอมออกอีก
คนไหมอ่ะเป็นดอกกัดคนไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้จะออกไปละตอนนี้จะออกไปละ
เป็นดอกกัดคนไหมอ่ะ
ไม่ดอกไม้ครับกินได้ลูก
อาต้ารู้อยู่ว่าทำไมผึ้งต้องมาตอมดอกไม้
อ่ะตอนนี้ออกไปแล้วใช่
ด้านในมันจะมีเกสร
เสร็จแล้วนะคะออกไปแล้วอ่ะตอนนี้ไปแล้ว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 ไปไปไป
น้ำผึ้งอร่อยอร่อย ไปสิ
โอ้ยดีใจไปเลยจ้ะ
ไป
เอ๊ไปแล้ววันนี้ก็ปล่อยอีกเจ็ดตัวนะคะ
พี่ตะกแตนยังไม่มาถึงเลยอ่ะ
ไปแล้ว
พี่ตะกแตนไม่ได้ดูแล้ววันนี้
ดีใจเออมันจะไปไหนต่อ ไปแล้วนะคะ
อ๋อมันจะไปตรงนู้นตรงนั้นมีรูด้วย
ใช่ ไปแล้ว
โอ้
แล้วก็
ทำไมอันนี้มีขนด้วยอ่ะ
ตรงโน้น ตรงโน้นไปแล้วอันไหนครับ
เนี่ย
อ๋อมันคือ อันนี้มันจะเป็นว่านครับ แล้วก็มีดอกกระเจียว
อ๋อว่านทำทำให้ต้นทำให้ดอกไม้รับน้ำได้ตรงใบได้เหรอ
ใช่ เมื่อกี้เข้าไปในถ้ำแล้วทีนี้ออกมาแล้วอย่าไปใกล้นะ
มันกำลัง
มันจะวิ่งหนีหนูไหมล่ะแล้วต้าเดินไปสิลองเดินดิมันจะวิ่งหนีหนูไหมเนี่ยตัวนี้ยังไม่วิ่งหนีเราเลยเนี่ย ไปสิจ้าคุณรออะไร ถึงไหนแล้วลูก ตอนนั้นถึงไหนละ
อ๋อ
อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นไปแล้ว
นู่น อ๋อกำลังหารูที่มันเหมาะเหมาะอยู่
ใช่มันกำลังไปหาที่มัน
ขอให้ผมให้ ป๊าป๊าแล้วทุกคนในวันนี้ มีความสุขนะครับสาธุ เพราะว่าคน
นี่ ยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ไปอีกเหรอ
โอ้ดีใจได้ออกแล้ว
อ๋อเต้นอยู่ตรงนั้นนะนะ
กำลังมาเต้นอยู่แล้วไปสิจ๊ะเออไปสิจะมาเต้นอยู่ ไป ไปแล้ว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  แยกย้ายกันนะจ๊ะ
อยู่อย่างนั้นแหละ
หมดเวรหมดกรรมไป
ตัวไหนที่เป็นครอบครัวกันมันก็อยู่ด้วยกัน
ไปไป จ้า รอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ โอเคปะ
ครอบครัวนั้นจะมีสามรูเพราะว่าเผื่อออกลูก
ครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ วันนี้พอแค่นี้แล้ว